วันนี้จะพาทุกคนไปกินไก่ย่างเจ้าเด็ดและอาหารอีสานอร่อยๆที่ย่านพลับพลาไชยกันค่ะ ร้านมีชื่อว่าไก่บ้านพริกไทยดำห้าแยกพลับพลาไชยนะคะ พอมาถึงหน้าร้านก็จะเห็นเขาทำไก่ย่างกันสดๆร้อนๆทุกไม้เลย เมนูไก่ย่างของที่นี่จะใช้เป็นไก่บ้านอีสานของเบทาโกมาทำนะคะ ไก่คือเนื้อแน่นสดใหม่ปลอดยาปฏิชีวนะและไร้สารเคมีตกค้าง พอเอามาหมักแล้วก็อร่อยนุ่มถึงเนื้อในเลยค่ะ พอย่างไก่จนสุกได้ที่เสร็จแล้วเขาก็จะนำมาสับใส่จานแบบนี้ ใครเป็นสายไก่บ้านย่างห้ามพลาดร้านนี้เลยค่ะ นอกจากไก่ย่างร้อนๆที่ร้านเขาจะมีเครื่องโรยเป็นกระเทียมเจียวกับกรอบ แล้วก็พริกไทยดำคั่วบดเองหอมๆด้วยนะคะ ส่วนบรรยากาศข้างในร้านนะคะ เป็นห้องแอร์เย็นๆนั่งกินแบบชิลๆสบายๆเหมือนอยู่ที่บ้านเลยค่ะ และตอนนี้อาหารที่เราสั่งเอาไว้ก็มาถึงหมดแล้วนะคะ ตัวไก่ย่างพริกไทยดำแนะนำว่าให้รีบทานตอนร้อนๆเลยนะคะ เนื้อคือฉ่ำอร่อยมาก น้ำจิ้มของที่ร้านจะมีทั้งหมด 2 แบบนะคะ เป็นน้ำจิ้มไก่แบบดั้งเดิม กับอีกแบบจะเป็นแบบผสมมะขามเปียก กินตัวไหนคู่กับไก่ย่างก็อร่อยค่ะ ซึ่งไก่ย่างของที่นี่จะแตกต่างจากไก่ทั่วไปตรงที่ว่าหมักจนเข้าเนื้อมีความเนื้อแน่นแล้วก็เคี้ยวสนุก เมนูต่อมาเป็นหมูแดดเดียว ที่ร้านจะใช้เป็นเนื้อหมูส่วนสะโพกของเบทาโก ที่ร้านจะนำเนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็หมักกับงา เสร็จแล้วเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆเลยนะคะ หมูแดดเดียวของที่นี่คือนุ่มฉ่ำไม่แข็งแล้วก็ไม่ติดฟัน เวลาทานลองเอาไปจิ้มกับซอสพริกนิดนึงดูนะคะ จะยิ่งอร่อยค่ะ ส่วนเมนูคอหมูย่างของที่นี่จะใช้เป็นเนื้อคอหมูส่วนคัดพิเศษของเบทาโก คอหมูจะมีความมันแทรกกำลังดี จิ้มกับแจ่วคือเด็ดมาก และที่อร่อยทุกเมนูขนาดนี้เพราะว่าที่ร้านเขาเลือกใช้เนื้อไก่และเนื้อหมูของเบทาโก รับรองว่าสะอาดปลอดภัยปลอดยาปฏิชีวนะและไร้สารตกค้างแน่นอน แล้วตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษ มหกรรมช้อปปิ้งกินคุ้มทุกไลฟ์สไตล์ 2022 แค่สั่งเมนูไก่ย่างพริกไทยดำคอหมูย่างหรือหมูแดดเดียวเมนูใดก็ได้ครบ 500 บาทต่อ 1 ใบเสร็จแล้วสแกน QR code และแอดไลน์เบทาโกเพื่อลงทะเบียนรับส่วนลด 50 บาทได้ทันที ดูระยะเวลาโปรโมชั่นได้ที่นี่เลยค่ะ